วันนี้จะมาทำเมนู เมนูอะไรนะ เมนูต้มขมขี้ปลา ต้มขมขี้ปลานะครับ วันนี้
ก่อนอื่นต้องถลิดเกล็ดของปลาก่อน
ถอกเกล็ด ตอนนี้ทำการถอกเกล็ดปลานะครับผม
ว่าเกล็ดใหญ่
ทำการล้างชำแหละก่อน เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการชำแหละนะครับ นี่นะครับ วิธีการชำแหละ สูตร
ดอย
สูตรคนดอยนะ สูตรคนดอยเลย กินแบบบ้านๆ นะครับ ต้มขมขี้ปลานะครับ ขั้นตอนการชำแหละอยู่ นี่นะครับ ไส้
ขี้ปลาสวยสวย
ต้มขมขี้ปลานะครับ Khav nej mus tiv tam hauv Facebook.
Tus no.
Ob tug pais ces.
นี่
นะครับ สวนครัว เพื่อจะเอาไปปรุงกับต้มขม ไอ้ต้มขมปลานะครับ ต้มขมขี้ปลา ตอนนี้ก็ทำการเด็ด เด็ดไปปรุงนะครับ เด็ดอย่างนี้เลย การเก็บยอดนะครับ เพื่อจะไปปรุงกับต้มขมขี้ปลา ยอดจะเป็นอย่างนี้นะ เอาเฉพาะยอดแล้วก็ใบก็ได้นะครับ ทำการรดน้ำ สองนิ้ว สองนิ้ว <coughs> นี่นะครับ ทำการเก็บมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้จะเอาไปซอยนะฮะ ทำการล้างนะครับ ทำการล้างเครื่องปรุง Thoom tag nrho ko. Muab cov ko ntses tso ntses. สูตรพ่อครัวหนูนะครับ สูตรพ่อครัวหนู ทำการต้มน้ำให้เดือดก่อน แล้วค่อยใส่ปลาลง ขมขี้ปลานะครับ นี่ขี้ปลา เดี๋ยวทำการปรุงต้มขมขี้ปลา ระหว่างรอน้ำเดือด ดูบรรยากาศ ชมบรรยากาศนะครับ Tsis muaj tom no tsis muaj. Kuv twb paub tias ua tiag.
โอ้ เรียนระดับมา อยู่ในร้านในห้างอ่ะ มา โอ้ ไม่ใช่ปัญหาแล้ว
ชิมนะ ชิมน้ำ ใส่เครื่องปรุงเสร็จ ใส่เครื่องปรุงหมดแล้ว ขาดอะไร เกลือ
เกลือนิดหน่อย อันนี้ฉันนั้นเลือกจากเช็คเค็มมานะพี่น้อง
ขั้นตอนใส่ปลาละ อ๋อ โอ้ เดือดแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ ชิมอ่ะ ชิมบอกอ่ะ
สุดยอด ไม่เจอ
น่ากิน
เจอหนึ่ง
นี่นะครับ สุกละ เนื้อปลากับต้มส้มปลานะครับ อันนี้ ส่วนต้มขมขี้ปลากำลังทำอยู่
ก็จ่อ
อันนี้ตั้งกระทะไว้ก่อนนะฮะ ทำการเทน้ำซุปก่อน เทน้ำซุปปุ๊บ รอให้เดือดนะครับ ตอนนี้ จากนั้นก็จะเท ทำการใส่เนื้อปลาไปก่อน จะมีเนื้อปลาปนอยู่ด้วย ดูหน้าคนทำนะครับ นี่ สูตรคนบ้านๆ นะครับ สูตรบ้านๆ นะครับ ทำกันเองกินกันเอง ขั้นตอนนี้ทำการใส่เครื่องปรุงนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว น่ากินมากครับ
ตัวเดียว
Tau npau cov mas. Tau kom npau npau cov mas, tau nqaij ntse siav cov mas. โอ้ เดือดแล้ว ขี้ปลาลงไปนะครับ โอ้โห ขี้ปลาสดๆ เดือดแล้วนะครับ อีกสัก 5 นาทีถึง 6 นาทีได้กินละ เดือดแล้วนะครับ
เดือดแล้ว
ขั้นตอนนี้ชิมดู ลองชิมดูดิ
ได้ละ
<laughs>
อร่อยมากเลย
Qab tshaj plaws tiam sis los kaub ntsev twb tsis nqig.
Kaub ntsev tsis nqig.